รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
บรรยากาศของโรงแรมนะคะ จะเป็นตกแต่งสไตล์อังกฤษด้วยอาคารสีขาวล้อมรอบด้วยสวนอังกฤษค่ะ
โรงแรมของเราเนี่ยครับชื่อ Once Upon a Hotel Pattaya นะครับจริงๆโรงแรมเราเป็นโรงแรมบูติกที่มีห้องจำนวนไม่มากนะครับ แต่ว่าเรามี story ในการเล่าเรื่องของโรงแรมของเรา ก็จะมีแรงบันดาลใจนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง The Grand Budapest Hotel นะครับโดยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อ Wes Anderson นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด โดยเฉพาะบริเวณที่เป็น Merry Go Round Cafe นะครับเป็นส่วนต้อนรับของเราเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีชมพูพาสเทลนะครับเหมือนกับในภาพยนตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศเหมือนกับอยู่ในภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายของพนักงานหรือว่าเมนูอาหารนะครับสไตล์ของการตกแต่งอาหารหรือว่าสไตล์ของคาเฟ่ก็ตามเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับชื่อของคาเฟ่เราเนี่ยก็ เอ่อจริงๆแล้วมีความหมายว่าม้าหมุนนะครับ อ่าม้าหมุนเนี่ยก็เป็นการสื่อถึงวงล้อของความสุขนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้มาสัมผัสอาหารหรือว่าเอ่อเครื่องดื่มของเราเนี่ยก็อยากให้รู้สึกถึงวัยเยาว์ของเรานะครับที่เราอยู่บนม้าหมุนเราก็จะมีความสุขแล้วก็ทำให้เราระลึกถึงช่วงเวลาดีๆในเอ่อที่ผ่านมาของเรา
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของคาเฟ่นะคะ
เรากำลังนั่งดูอาหารใช่ไหมคะไก่ปู
ครับผม
ทานได้จริงป่ะเนี่ย
ค่ะ <laughs> อุ้ย
ทานได้จริงทั้งหมดเลย
ฮะ อันนี้คือของจริง
ใช่ค่ะ ของจริงทั้งหมดค่ะ
ไม่หลอกใช่ไหม ของจริง
ใช่
ต้องต้องชิมค่ะพี่หวานถึงจะรู้
อุ้ย ต้องชิมเหรอ
ใช่
ใช่
คะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะชิมอยากทราบอะแต่ละอย่างว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่าดิฉันคิดว่าโมเดลอะท่านผู้ชมดูจริงไหม
ครับ
ดิฉันยังไม่กล้าเลยอะ
อันนี้ก็ด้วยโอ้โหหน้าตา
ใช่ค่ะ คุณนกบอกซิว่ามีอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นไข่ตุ๋นทะเลระบำปุยเมฆได้สีชมพูจากน้ำบีทรูทนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวถัดมาค่ะจะเป็น Waffle Wall ค่ะ
ค่ะ
ครับ
วอ
ค่ะ ตัว signature อันดับหนึ่งเลยจะเป็นตัว Grand Budapest Salmon ตัวนี้
โอ้
ใช่ค่ะ
สีชมพูนะคะ
รังสรรค์อย่างดีจากเชฟเลยค่ะตัวนี้
น่าทานมาก
ค่ะ
ตัวนี้เป็นยำทะเลพาเลตแซบซีดค่ะ
ยำทะเล
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นพิซซ่า
ค่ะ
อ่า
นะคะ ตัวนี้จะเป็นแซลมอนพิซซ่าค่ะ
ค่ะ
สังเกตขอบจะสีชมพูด้วยนะเนี่ย
เสียสีชมพูจากบี้ทรูทค่ะ
โอ
โอ
โอ้โห้ ครับครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิล
ว้าว
อ๋อ ซุปครีมเห็ด
จะเน้นสีชมพูทั้งหมดเลยค่ะจากบีทรูท
สีชมพูทั้งหมด
ค่ะ
ตัวนี้นะคะรังสรรค์โดยเฉพาะจากเชฟของเราพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เน้นสีชมพูอย่างตัวเนี้ยจะเป็นแบบ signature อันดับหนึ่งเลย ลูกค้าสั่งทานบ่อยเลย แล้วก็ happy ใช่ค่ะ
สั่งทานบ่อย happy มากนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห หลังจากที่ทานอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันขอบคุณนะคะ ผู้บริหารก็คือคุณหมอเคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณนกเนชยานะคะ กับน้องอีกสองท่านนะคะ ที่มาให้ความรู้เรื่องอาหารและเครื่องดื่มบนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ วันวันจารุดา น้องแพรริชัด แล้วก็ไกด์ปูปูของเรานะคะ ก็จะ bye bye ก่อน ก่อนที่จะ bye bye ก็อย่าลืมว่ามาที่นี่มาที่ Merry Go Round คาเฟ่ม้าหมุนแห่งความสุข กับม้าหมุนแห่งความรักนะคะ
รัก
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารัก Pet Shop อาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
คุณโดมมาตินยุค เก้าสิบ ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำเดอะเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ ดีออร่าคลินิก
หมู่บ้านน่าอยู่ อากาศดี มีความสุขทุกครอบครัว โครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว
สวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า